หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ผมมีพาคุณผู้ชมไปชมรถ Lamborghini Huracan ที่ Free Zone นะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยรถถูกจัดส่งมาถึงประเทศไทยแล้ว เราก็มีเข้าไปทำการดูรถทำอะไรมากไม่ได้ ก็มีรีวิวในคลิปก่อนนะครับ อย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับ และก็หลังจากที่ Free Zone นะครับ ตัวรถเนี่ยก็จะถูกขนย้ายมาที่ Renaso นะครับ เพื่อทำการ Pre-Delivery Inspection นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า พี ดี ไอ นะครับ เป็นการตรวจเช็คสภาพรถทุกอย่างให้เรียบร้อย ก่อนที่จะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ และระหว่างนั้นเองลูกค้าก็ได้สั่งตัดล้อ BCforged ไว้นะครับสำหรับรถ Lamborghini Huracan STO เลยนะครับ เรามาดูสิ่งที่พิเศษกับล้อชุดนี้นิดนึง ตัวล้อนะครับจะเป็น Center Lock นะครับ ใช้กับตัวรถเดิมที่เป็น Center Lock นะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีการ downsize ลงจาก ยี่สิบ นิ้วเหลือ สิบเก้า นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังก็ยังใช้ขนาด ยี่สิบ นิ้วเหมือนเดิม สีสำหรับชุดนี้ก็เป็น Satin Brush Grey นะครับ วันนี้เราจะประกอบกับยาง Pirelli Trofeo R นะครับ ซึ่งเป็นยางที่มีคุณสมบัติค่อนข้างเหนียว เหมาะกับรถที่เป็น Track Focus อย่าง Lamborghini Huracan STO เลย และเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเอาบล็อกถอดล้อกันนะครับ จะอยู่ด้านใต้ของฝากระโปรงนะครับ เปิดอย่างนี้เลยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไว้ใช้ทำการถอดล้อนะครับ เพราะว่าล้อจะมีแค่น็อตตัวเดียวนะครับ ก็เป็นพิเศษมากๆ เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน สำหรับ Lamborghini Huracan ตัวนี้นะครับ ที่เป็น STO ตัวน็อตล้อเนี่ยก็จะไม่ได้มาเป็นแบบ ห้า รูนะครับ จะมาเป็นแบบ Center Lock แบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราทำการถอดล้อเนี่ยก็ต้องใช้บล็อกพิเศษของเขานะครับ เราจะทำการถอดฝาแคปออกก่อน แล้วถึงจะใช้ตัวนี้ครอบเข้าไปแล้วก็ใช้ประแจขันล้อออกนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันในคลิปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Lamborghini Huracan STO คันนี้ที่เราได้ทำการ เปลี่ยนล้อชุดใหม่นะครับ อย่างที่ผมบอกด้านหน้ามีการปรับขนาดล้อจาก ยี่สิบ นิ้วลงเหลือ สิบเก้า นิ้วนะครับ และด้านหลังก็ใช้ ยี่สิบ นิ้วเหมือนเดิม ส่วน Offset เนี่ยเราก็มีการปรับให้เต็มซุ้มมากขึ้น และด้านหลังเราก็มีขยายหน้ากว้างจากเดิม สิบเอ็ด นิ้วเป็น สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับ ก็ล้อชุดนี้ใส่กับยาง Pirelli Trofeo R นะครับ ก็ได้แก้มยางที่ ตั้งตรงนะครับ แล้วก็สวยงาม และระหว่างที่เราทำการเปลี่ยนล้อ ผมก็ได้มีชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบระหว่างล้อเดิมกับล้อ BCforged ว่าน้ำหนักเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ล้อ BCforged มีน้ำหนักเบาลง สองจุดเก้า กิโลกรัม และในส่วนล้อหลังน้ำหนักเบาลง สองจุดแปด กิโลกรัม ทำให้ทั้งหมด สี่ ล้อเนี่ย สามารถลดน้ำหนักไปได้ถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางสรุปไว้ให้นะครับ ที่สำคัญของการผลิตล้อคือเบาและต้องแข็งแรงด้วย สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ใช้รถ สปอร์ตคาร์ super car อยู่ล้อเป็นแบบ center lock ก็สามารถสั่งตัดล้อจาก BCforged ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้า สิบเก้า ข้างหลัง ยี่สิบ ข้างหน้า ยี่สิบ ข้างหลัง ยี่สิบเอ็ด หรือแม้แต่หน้า ยี่สิบเอ็ด หลัง ยี่สิบสอง custom ได้ทุกอย่างนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้รถยนต์ที่มี พี ซี ดี สี่ รู ห้า รู แล้วก็ หก รูนะครับ สามารถเลือกล้อจาก BCforged ได้นะครับ มีทั้งล้อแบบ monoblock มีทั้งล้อแบบ สอง ชิ้นนะครับ ส่วนเฉดสีมีให้เลือกมากกว่า สามสิบห้า เฉดสีนะครับ ของแต่งอื่นๆ ทั้งช่วงล่าง โช้ค ล้อ ท่อ เบรก ยาง มีทุกอย่างนะครับ ที่ ที เอส Motorsport สามารถจัดให้คุณได้ในงบประมาณที่เอื้อมถึงและราคาไม่แพงนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อของเรา แอดไลน์ ที เอส Motorsport นะครับ หรือทักมาในเพจ Facebook ที เอส Motorsport ได้เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะมี Lamborghini อีก ยังไงติดตามชมกันนะครับ